จากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ รัฐบาลจึงมุ่งเน้นกระตุ้นให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจในท้องถิ่น เพื่อลดผลกระทบที่เกิดจากการหดตัวของภาคเศรษฐกิจ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้จัดทำโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม และสนับสนุนให้เกษตรกรมีการนำเทคโนโลยี และนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาศักยภาพความเข้มแข็งในการบริหารจัดการแปลงใหญ่ เพิ่มคุณภาพผลผลิต ลดต้นทุน และมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างยั่งยืน จากนโยบายดังกล่าว สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านโพธิ์เล็งเห็นว่าเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพกลุ่มแปลงใหญ่ที่มีอยู่ในพื้นที่ จึงประสานงานกลุ่มแปลงใหญ่ข้าว ศูนย์ส่งเสริมและผลิตภัณฑ์ข้าว ตำบลหนองบัว หมู่ 1 ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านโพธิ์ เพื่อดำเนินการจัดทำรายละเอียดโครงการ ขอรับการสนับสนุนงบประมาณ โครงการในการพัฒนาศักยภาพการผลิตข้าวของกลุ่ม ในด้านการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต โดยเฉพาะการลดต้นทุนการผลิต เนื่องจากปัจจุบันต้นทุนการผลิตข้าวค่อนข้างสูง เน้นการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ
สวัสดีค่ะ ดวงกมลศรีสกุล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านโพ วันนี้เราจะมารู้จักกับโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดของตำบลหนองบัวอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา
สวัสดีครับ ผมนายสมานเล่าหลี ประธานนาแปลงใหญ่ ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา นาแปลงใหญ่ของเราได้ก่อตั้งเมื่อปี 62 นี่เอง ก็ได้ดำเนินการมาอยู่เรื่อยๆ โดยที่มีสมาชิกของเราอยู่ในกลุ่มประมาณ 30 คน ชุมกลุ่มเพื่อขยายผลทางกลุ่มว่าเรา ที่เราดำเนินการมาเนี่ย ตอนที่ปัจจุบันและอนาคตเนี่ยในปัจจุบันนี้คือค่าแรงของเราเนี่ยมัน สูงและต้นทุนการผลิตสูง จะทำยังไงที่เราจะให้ลดต้นทุนการผลิตของเราในกลุ่มได้ พอดีทางรัฐบาลที่เขามีโครงการ แปลงใหญ่ โครงการเกษตรสมัยใหม่ จะ ซื้อรถไถ โดรน และเครื่องอัดฟาง เพื่อมาลดต้นทุน การผลิตให้กับเกษตรกร ของเราที่มีสมาชิกทั้งหมด 30 ราย
สวัสดีครับ ผมนายสมยศน่วมรัศมี ประธานศูนย์เรียนรู้ หรือสพก.อำเภอบ้านโพ ได้รับงบประมาณสนับสนุน จากโครงการ 3 ล้าน ได้จัดซื้อรถแทรกเตอร์ ขนาด 95 แรงม้าจำนวน 1 คัน และรถแทรกเตอร์ขนาด 40 แรงม้า พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วง มีโรตารี่เครื่องอัดฟางอีกหนึ่ง เครื่อง 1 ชุด และยังมีโดรนอีก 1 ลำพร้อมอุปกรณ์ เครื่องปั่นไฟ รถแทรกเตอร์ขนาด 95 แรงม้า เอาไว้ไถ ช่วงเดือนพฤษภาซึ่งเป็น ฤดูการไถดะ เอาไปไถดะก่อน แล้วส่วน 40 แรงม้า ไปลากโรตารี่ปั่นตีเลน อีกหนึ่งรอบ ส่วนโดรน เอาไว้พ่นสาร เคมีและสารชีวพันธุ์ให้กับสมาชิก ของกลุ่มแปลงใหญ่ เพื่อแนวทางลดต้นทุนการผลิตให้กับสมาชิก ส่วนเครื่องอัดฟาง เอาไว้อัดฟาง ในฤดูรอบนาปัง เพื่อลดปัญหาเรื่อง การเผาฟางเผาตอซัง เพื่อไม่ให้เป็นการทำลายมลพิษ ในสิ่งแวดล้อม
ขอขอบคุณกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่จัดทำโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด ถือว่า มีประโยชน์กับการพัฒนาศักยภาพกลุ่มแปลงใหญ่เป็นอย่างมาก
ขอขอบคุณศูนย์วิจัยข้าวฉะเชิงเทรา ที่ ให้การสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวมาตลอด สำนักงานตรวจ บัญชีและสหกรณ์ฉะเชิงเทราที่คอยให้คำปรึกษา สุดท้ายนี้ ทางกลุ่มของเราขอขอบคุณสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านโพ ที่ให้การสนับสนุนและให้ความร่วมมือและชี้แนะให้กับกลุ่มของเราอย่างใกล้ชิดมากที่สุด ก็ขอขอบคุณมากนะครับ
พร้อมนะครับ นี่ข้าวใหญ่ครับตัวต้องบินสูงหน่อยเพื่อจะ ไม่ให้ข้าวล้มเสียหายครับ